ครั้นราตรีย่ำรุ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จลุกขึ้นจงกรมอยู่ณที่แจ้ง ได้ทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตรเดินมาแต่ไกล ครั้นเห็นแล้วจึงเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ ขณะนั้นยสกุลบุตรได้เปล่งอุทานขึ้นณที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอท่านผู้เจริญที่นี่ขัดข้องหนอ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับยสกุลบุตรนั้นดังนี้ว่า ยสะที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง มาเถิดยสะจงนั่งลงเราจะแสดงธรรมแก่เธอ ลำดับนั้นยสกุลบุตรร่าเริงเบิกบานใจว่า ได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง จึงถอดรองเท้าทองเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนุปุพพิกถาคือทรงประกาศหนึ่งทานกถาเรื่องทาน สองศีลกถาเรื่องศีล สามสัคคกถาเรื่องสวรรค์ สี่กามาทินวกถาเรื่องโทษความต่ำทรามความเศร้าหมองแห่งกาม ห้าเนคขมมานิสังสกถาเรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกามแก่ยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่สมควร เมื่อทรงทราบว่ายสกุลบุตรมีจิตควรอ่อนปราศจากนิวรณ์เบิกบานผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกังสิกธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดแก่ยสกุลบุตรณอาสนะนั้นแลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทินควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างนี้บรรพชิตไม่พึงเสพกล่าวคือ หนึ่ง กามสุขัลลิกานุโยคในกามทั้งหลาย การหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุขในกามทั้งหลายเป็นธรรมอันทรามเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สอง อัตตกิลมัฏฐานุโยคการประกอบความลำบากเดือดร้อนแก่ตนเป็นทุกข์ไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทาไม่เอียงเข้าใกล้ที่สุดสองอย่างนั้นตถาคตได้ตรัสรู้อันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุก่อให้เกิดญาณเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลายก็มัชฌิมาปฏิปทาที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วอันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุก่อให้เกิดญาณเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานนั้นเป็นไฉน มัชฌิมาปฏิปทานั้นได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละคือ หนึ่งสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบสามสัมมาวาจาเจรจาชอบ สี่สัมมากัมมันตะกระทำชอบห้าสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบหกสัมมาวายามะพยายามชอบ เจ็ดสัมมาสติระลึกชอบแปดสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลายนี้คือมัชฌิมาปฏิปทานั้นที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วอันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุก่อให้เกิดญาณเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขอริยสัจคือแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความเจ็บก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ความไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ คือตัณหาอันทำให้เกิดอีกประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขนิโรธอริยสัจคือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะความสละความสละทิ้งความพ้นความไม่อาลัยในตัณหา ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละคือหนึ่งสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะ สามสัมมาวาจาสี่สัมมากัมมันตะ ห้าสัมมาอาชีวะ หกสัมมาวายามะ เจ็ดสัมมาสติ แปดสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้ควรกำหนดรู้ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้เราได้กำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขสมุทยอริยสัจนี้ควรละเสีย ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขสมุทยอริยสัจนี้เราละได้แล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้ควรทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้เราได้ทำให้แจ้งแล้ว ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ควรให้เจริญ ภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้เราได้ให้เจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ญาณทัศนะตามเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่เหล่านี้สามรอบสิบสองอาการอย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกกับทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ตราบนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดความรู้เห็นตามเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่เหล่านี้สามรอบสิบสองอาการอย่างนี้หมดจดดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงยืนยันได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกกับทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ญาณทัศนะเกิดขึ้นแก่เราว่าความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์นี้อยู่ธรรมจักษุอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดแก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปแล้วทวยเทพชั้นภูมิมะกระจายข่าวว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคทรงให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสีอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกให้หมุนกลับไม่ได้ ทวยเทพชั้นจาตุมหาราชสดับเสียงของทวยเทพชั้นภูมิมะแล้วได้กระจายข่าวต่อไป ละถึงทวยเทพชั้นดาวดึงส์สดับเสียงของทวยเทพชั้นจาตุมหาราชแล้วได้กระจายข่าวต่อไป ทวยเทพชั้นยามาทวยเทพชั้นดุสิตทวยเทพชั้นนิมมานรดีทวยเทพชั้นปรนิมิตวสวัตดี ทวยเทพที่นับเนื่องในหมู่พรหมสดับเสียงของเหล่าเทวดาชั้นปรนิมิตวสวัตดีแล้วก็กระจายข่าวว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตกรุงพาราณสีอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกให้หมุนกลับไม่ได้ เพียงครู่เดียวเท่านั้นเสียงป่าวประกาศได้กระจายขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประการฉนี้ ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นทั้งแสงสว่างอันเจิดจ้าหาประมาณไม่ได้ก็ปรากฏในโลกล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเปล่งพระอุทานนี้ว่า ผู้เจริญทั้งหลายโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ผู้เจริญทั้งหลายโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอดังนั้น Anatta-lakkhana Sutta ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายถ้ารูปนี้จักเป็นอัตตาแล้วไซ รูปนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เพราะรูปเป็นอนัตตาฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายเวทนาเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายถ้าเวทนานี้จักเป็นอัตตาแล้วไซ เวทนานี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในเวทนาว่า เวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เวทนาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เพราะเวทนาเป็นอนัตตาฉะนั้นเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในเวทนาว่า เวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เวทนาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายสัญญาเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายถ้าสัญญานี้จักเป็นอัตตาแล้วไซสัญญานี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เพราะสัญญาเป็นอนัตตาฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายถ้าสังขารเหล่านี้จักเป็นอัตตาแล้วไซ สังขารเหล่านี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลพึงได้ในสังขารทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้สังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้สังขารทั้งหลายของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เพราะสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาฉะนั้นสังขารทั้งหลายจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และบุคคลย่อมไม่ได้ในสังขารทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้สังขารทั้งหลายของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายวิญญาณเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายถ้าวิญญาณนี้จักเป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณนี้ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในวิญญาณว่า วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลายก็เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในวิญญาณว่าวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอเข้าใจข้อนั้นอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุปัญจวัคคีย์ทูลว่าไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั่นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั่น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั่น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา สังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั่น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั่น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนาย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญาย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัส Anatta-lakkhana Sutta นี้แล้วภิกษุปัญจวัคคีย์ก็มีใจยินดีชื่นชมภาสิทธิของพระผู้มีพระภาค เมื่อพระพุทธองค์ตรัสไวยากรณ์นี้อยู่จิตของภิกษุปัญจวัคคีย์ก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น ครั้งนั้นมีพระอรหันต์ในโลกหกรูป ปัญจวัคคียกถาจบ ภานวาระที่หนึ่งจบ